ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาจัดงานที่บ้านหนองคอมนะครับนี่ ฟ้าฝนก็เป็นใจนะครับ แต่เมื่อวานนี้ฝนตกนะครับ พื้นที่ก็เลยเละแบบนี้นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องไปขอท่านเจ้าภาพนะครับ ว่าไม่คลุมผ้าคลุมเก้าอี้นะครับว่า อาจจะเกิดความเสียหายกับผ้าคลุมเก้าอี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมว่าพื้นที่มันแฉะมันเละยังไงนะครับ ไปครับ
ครับพื้นที่ส่วนนี้จะเป็นพื้นที่วางโต๊ะจีนนะครับ สำหรับแขกที่มาร่วมงานนะครับ จะสังเกตเห็นว่าจะมีหลุมมีบ่อแล้วก็น้ำขังเฉอะแฉะนะครับ มีทั้งดินดำดินแดงครับผม และผมจะพาไปชมทางเข้างานนะครับ ที่เราเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นทางเข้างานนะครับ ก็จะค่อนข้างเละครับ ก็จะเป็นความจำเป็นนะครับ ที่เราขอท่านเจ้าภาพไม่คลุมผ้าคลุมเก้าอี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่าเก้าอี้ของเรานั้นมีสภาพใหม่นะครับ สีสวยและสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ พอเราจัดตั้งออกมาแล้วก็จะดูสวยงามแบบนี้ครับ งานนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าภาพที่เรียกใช้บริการร้านเรานะครับ คลิปหน้าจะมีสาระอะไรมาให้ชมฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ